Blast, got the drinks pouring. Take a risk like it's a sure thing. Going in, yeah, I'm going all in. Getting flued out, yeah, you can bring your friend. Dive right in, let's go. Do more than dipping your toes. Let the rhythm take control. It's going down, going down tonight, yeah. Dive right in, let's go. Do more than dipping your toes. Let the rhythm take control. It's going down, going down tonight, yeah. Let's go. Let's go.
หากพูดถึงรถยนต์กระบะในตลาดประเทศไทยที่ตอบโจทย์การใช้งานทุกการขับขี่นะครับไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในชีวิตประจำวัน หรือว่าการขับขี่แบบสนุกลุยๆหน่อยเนี่ยผมเชื่อว่า Ford Ranger นะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่คนใช้งานกันค่อนข้างเยอะครับไม่ว่าจะผ่านมากี่รุ่นนะครับเราก็จะเห็นได้ว่าภาพลักษณ์ของ Ford Ranger เนี่ยเป็นรถที่ได้ทั้งความดุดันนะครับรวมไปถึงได้ระบบช่วงล่างที่ดีด้วย ในเรื่องของสมรรถนะเครื่องยนต์นะครับก็มีอัตราเร่งที่ดีด้วย ซึ่งหลักๆของ Ford Ranger นะครับก็จะมีทั้งเครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตร แล้วก็ สามจุดสอง ลิตรนะครับหากเป็นรุ่นเครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตรเนี่ยในเรื่องของการขับขี่นะครับอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงเมื่อวิ่งในเส้นทางที่เป็นทางรถติดๆหน่อยเนี่ยก็จะได้อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงที่ดีกว่า แต่สำหรับเจ้าคันนี้นะครับใช้เป็นเครื่องยนต์ สามจุดสอง ลิตร เวลาที่เราต้องขับขี่แบบรถติดๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นรถที่กินน้ำมันพอสมควรเลย และจะทำอย่างไรนะครับที่จะทำให้รถของเรามีอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับในวันนี้ครับผมได้นำเจ้า Ford Ranger สามจุดสอง ลิตรคันนี้นะครับมาเปลี่ยนยางใหม่ ซึ่งยางที่ผมเลือกใช้ในวันนี้นะครับก็คือยาง Pirelli ครับรุ่น Scorpion Verde All Season นะครับจุดเด่นของในรุ่นนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเขาเป็นยางที่ได้ชื่อว่าเป็นยางสีเขียว เป็นประสิทธิภาพที่เขาออกแบบมาสำหรับรถยนต์ Suv PPV แล้วก็รถกระบะโดยเฉพาะเลยนะครับและยังมีการสอดแทรกเทคโนโลยีใหม่ๆของ Pirelli ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวโครงสร้างยางดอกยางนะครับรวมไปถึงตัวยางของเขาเนี่ยยังเป็นยางแบบรักโลก เป็นยางประหยัดน้ำมันนะครับแล้วก็ยังสามารถใช้งานได้ดีทั้งพื้นผิวถนนแห้งและถนนเปียกได้ทั้งความนุ่มเงียบอีกด้วยครับแต่ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับยางชุดนี้นะครับเรามาดูวิธีการเลือกใช้ยางให้เหมาะสมกับรถของเราก่อนดีกว่าครับซึ่งในคลิปก่อนนะครับผมก็ได้แนะนำวิธีการเลือกประเภทยางกันไปแล้วนะครับวันนี้ผมจะสอนวิธีการเลือกยางให้เหมาะสมครับอย่างเช่นยางชุดนี้นะครับอันนี้เนี่ยเป็นยางเดิมขนาดของเดิมเลยก็คือ สองหนึ่งห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปด นะครับบางท่านเนี่ยอาจจะมีความคิดที่ว่าเออเราอยากได้ยางที่มีหน้าแคบที่มันแคบลงนะครับเพื่อช่วยให้การหมุนพวงมาลัยของเราเนี่ยมันเบา คุณก็อาจจะลดเบอร์ยางด้านหน้านะครับอย่างอันนี้เป็น สองหกห้า ใช่ไหมคุณอาจจะใช้เป็น สองห้าห้า ก็ได้ หน้ายางพอมันแคบลงเนี่ยก็จะได้เวลาหมุนพวงมาลัยนะครับมันก็จะเบา แต่สำหรับท่านที่มีความรู้สึกว่าอยากได้ความมั่นคงในการเกาะถนนที่มากยิ่งขึ้นนะครับคุณอาจจะเลือกไซส์ยางด้านหน้าเนี่ยให้มีขนาดหน้ากว้างที่มากขึ้น อย่างเช่นอันนี้เป็น สองหกห้า ใช่ไหมคุณอาจจะเลือกเป็น สองเจ็ดห้า ก็คือเลขตัวหน้าเนี่ยคือหน้ากว้างของตัวยาง ยิ่งตัวเลขเยอะหน้ากว้างมันก็จะยิ่งเยอะ แต่ถ้าของคุณมีขนาดหน้ากว้างที่เยอะมากเกินไป มันจะไม่ส่งผลดีกับตัวรถครับเพราะว่าจังหวะที่เราหมุนเลี้ยวเนี่ยมีโอกาสที่ยางมันจะไปติดกับซุ้มตัวด้านในได้นะครับดังนั้นเนี่ยก็ควรเลือกให้เหมาะสมกับตัวรถ หรือว่าเพิ่มขนาดให้เล็กน้อยเพิ่มขึ้นจากเดิมนั่นเอง ส่วนเลขตรงกลางนะครับของเดิมเขาใช้เป็น ห หกสิบ หรือว่า หกสิบ นะครับก็คือความสูงของแก้มยางนั่นเองหากคุณรู้สึกว่าเออยางมันสูงไปอยากได้ยางที่มันเตี้ยลงอีกนิดนึงคุณอาจจะเปลี่ยนจาก หกสิบ เป็น ห้าสิบห้า ก็จะมีขนาดที่เตี้ยลงแต่ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าอยากได้ยางที่มันสูงกว่านี้ก็อาจจะเพิ่มเลขเป็น หกสิบห้าอ่าก็จะได้ความสูงที่มากขึ้นนะครับซึ่งถ้าเป็นรถยกสูงแบบนี้เนี่ยคุณสามารถเพิ่มเลขตรงนี้ได้เลยโดยที่มันจะไม่ติดกับตัวซุ้มล้ออยู่แล้วแต่ถ้าเป็นรถกระบะที่ไม่ได้เป็นทรงยกสูงถ้าเราเพิ่มมากเกินไปจังหวะที่รถยุบตัวมีโอกาสที่มันจะไปเบียดกับซุ้มล้อได้อ่ะอันนี้ก็คืออีกหนึ่งวิธีในการเลือกส่วนเลขด้านหลัง อาร์ สิบแปด นะครับอันนี้เนี่ยเราไม่สามารถเลือกได้เพราะว่าเขาจะอ้างอิงกับตัวขนาดของล้อของเราอย่างเช่นล้อแม็กของเราขนาด สิบแปด นิ้วคุณจะต้องใส่ล้อ สิบแปด นิ้วเท่านั้นนะครับถ้าไปใส่ล้อ สิบเจ็ด ก็คือยางมันจะยัดไม่เข้านั่นเองอันนี้ก็คือเป็นวิธีการเลือกแบบง่ายๆเลยฮะและสิ่งที่ควรรู้อย่างที่สองนะครับก็คือเราต้องรู้ด้วยครับว่ายางที่เราใส่สามารถรับน้ำหนักได้แค่ไหนรวมไปถึงใช้ความเร็วได้แค่ไหนอย่างยางชุดนี้นะครับจะมีตัวอักษรภาษาอังกฤษแล้วก็ตัวเลข หนึ่งหนึ่งศูนย์ ก็คือค่าดัชนีในการรับน้ำหนักนะครับหากเราไปเทียบในตารางแล้วเนี่ยเท่ากับว่ายางเส้นนี้นะครับจะสามารถรับน้ำหนักได้อยู่ที่ หนึ่งพันหกสิบ กิโลกรัมต่อหนึ่งเส้นส่วนอักษร H อันนี้เนี่ยก็คือขีดจำกัดในการทำความเร็วนะครับตัวอักษร H นะครับหากเราไปเทียบในตารางนะครับเท่ากับว่ายางเส้นนี้เนี่ยสามารถใช้ความเร็วสูงสุดได้อยู่ที่ สองร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองซึ่งชุดนี้เนี่ยบางทีแล้วเนี่ยเราอาจจะไม่สามารถเลือกได้เพราะว่าเขาจะไปอ้างอิงกับไซส์ยางที่อยู่ด้านหน้าด้วยก็คือเป็นการออกแบบรวมๆของเขานะครับว่าจะสามารถรับน้ำหนักได้แค่ไหนแล้ววิ่งได้สูงสุดแค่ไหนอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราควรรู้เอาไว้ด้วยครับสำหรับยาง Scorpion Verde All Season นะครับก็เป็นยางที่ถูกออกแบบมาเพื่อประสบการณ์การขับขี่ที่นุ่มนวลเป็นพิเศษครับเพื่อลดเสียงรบกวนภายในห้องโดยสารและก็ขับขี่ได้อย่างปลอดภัยทั้งบนพื้นผิวถนนแห้งและเปียกครับซึ่งจุดเด่นของในรุ่นนี้นะครับก็จะให้ความนุ่มนวลในการขับขี่และมีความปลอดภัยที่สูงมากอีกทั้งตัวดอกยางเขาเนี่ยยังมีการรีดน้ำออกจากพื้นผิวหน้ายางได้อย่างรวดเร็วครับมีอายุการใช้งานที่ยาวนานและก็ยึดเกาะถนนได้ดีทั้งพื้นผิวถนนเปียกและก็พื้นผิวถนนแห้งอีกด้วยครับจุดเด่นสำคัญของ Scorpion Verde All Season นะครับก็คือตัวดอกยางนะครับมีการออกแบบเรียงลำดับที่ลงตัวโดยมีร่องที่ละเอียดตามแนวยาวและก็แนวด้านข้างจำนวนมากครับซึ่งในจุดนี้เนี่ยก็จะช่วยลดเสียงรบกวนภายในห้องโดยสารด้วยการใช้วัสดุในการผลิตที่เป็นนวัตกรรมใหม่นั่นเองครับและมีค่ามาตรฐานที่ที่สุดในการลดปริมาณการใช้เชื้อเพลิงและการปล่อยก๊าซเรือนกระจกครับอีกทั้งการมีดอกยางลายพิเศษแบบนี้เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่บนเส้นทางที่สมบุกสมบันนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานได้กับทุกสภาพอากาศไม่ว่าจะเป็นหน้าหนาวหน้าฝนหรือว่าหน้าร้อนนะครับและก็ยังมีการเสริมร่องรีดน้ำขนาดใหญ่ถึงสี่ร่องครับซึ่งก็จะช่วยให้อุ่นใจแม้สภาพเส้นทางของเราเนี่ยจะลื่นมากสำหรับลายดอกยางนะครับนอกจากจะมีลวดลายที่สวยงามแล้วเนี่ยเขายังมีประสิทธิภาพในด้านต่างๆอีกด้วยครับฝั่งซ้ายสุดนะครับเขาออกแบบมาเพื่อช่วยลดเสียงรบกวนภายในห้องโดยสารครับและยังมีร่องดอกยางขนาดเล็กจำนวนมากตามแนวยาวและก็แนวขวางครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะช่วยยึดเกาะถนนให้ใช้งานได้ทุกฤดูกาลนั่นเองครับหน้าสัมผัสของตัวยางนะครับจะมีขนาดที่ใหญ่ครับและจะมีร่องรีดน้ำที่กว้างถึงสี่ร่องก็จะช่วยให้คุณเนี่ยมั่นใจเมื่อต้องขับบนถนนเปียกและลดอาการเหินน้ำครับนอกจากนี้ยังมีการปรับโปรไฟล์ยางใหม่นะครับใช้วัสดุนวัตกรรมใหม่มีน้ำหนักที่ลดลงและก็ลดแรงต้านทานในการหมุนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะช่วยให้ตัวรถของเรา มีการประหยัดน้ำมันที่มากยิ่งขึ้น และลดการปล่อยก๊าซ ซี โอ ทู ครับ ครับหลังจากที่เราเปลี่ยนยางเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบการขับขี่กันหน่อยครับตอนนี้เราก็วิ่งกันอยู่บนถนนใหญ่นะครับแล้วก็เส้นทางของผมตอนนี้เนี่ยเป็นทางที่ค่อนข้างเรียบงั้นเดี๋ยวผมจะทดสอบในเรื่องของเสียงยางก่อนละกันนะครับว่าเออมันดังรบกวนเข้ามาภายในห้องโดยสารหรือเปล่าเพราะว่าจุดเด่นของยางรุ่นนี้เลยเนี่ยก็คือเขาเก็บเสียงได้ดีมากมาครับพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาทดสอบกันตอนนี้ผมวิ่งที่ความเร็วแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะเดี๋ยวฟังเสียงนะ ผมว่าเก็บเสียงดีนะ เนี่ยเราไม่ได้ยินเสียงยางเดี๋ยวผมใช้ความเร็วเพิ่มมาอีกประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วเพิ่มขึ้นนะครับ ความรู้สึกเดิมเลยนะฮะก็คือเสียงข้างนอกไม่ดังเข้ามาแต่สิ่งที่มันดังก็คือเสียงลมภายนอกอันนี้ไม่เกี่ยวกับยางผมว่าเออมันเป็นยางที่เก็บเสียงดีนะครับแทบจะไม่ได้ยินเสียงยางเข้ามาเลยนะครับได้ยินแค่เสียงลมภายนอกงั้นเดี๋ยวเรามาทดสอบแบบทางขรุขระกันหน่อยเออมาดูว่าการซับแรงของเขาเนี่ยมันจะซับแรงได้ดีหรือเปล่านะฮะตอนนี้ก็เริ่มที่จะเป็นทางขรุขระแล้ว นะฮะเดี๋ยวเรามาลองขับผ่านทางขรุขระกันแล้วก็มีบางช่วงที่มันจะจ้ำสะพานด้วยดูว่ามันซับแรงดีไหมนะครับข้างหน้าเป็นสะพานครับเดี๋ยวผมจะเหินขึ้นไปเลย ฟึบ แทบจะไม่รู้สึกว่ามันสะเทือนอ่ะอ่านี่ทางขรุขระอีกแล้ว คือด้วยความที่เขาเป็นรถยกสูงจะซับแรงได้ดีกว่าพวกพวกรถเตี้ยๆอยู่แล้วถูกไหมฮะเพราะว่าโช้คของรถที่เป็นทรงยกสูงเนี่ยจังหวะที่เขายุบตัวเขาจะแบบไม่ได้ดีดขึ้นซะทีเดียวมันก็จะทำให้มันมีความนุ่มนวลในระดับหนึ่งอยู่แล้วอ่าแต่พอได้ยางดีๆแบบนี้เข้าไปอีกชุดหนึ่งนะครับมันก็ช่วยให้การซับแรงสั่นสะเทือนของเขาอ่ะมันทำได้ smooth มากยิ่งขึ้นมันดูแบบ soft มากเดี๋ยวผมจะขับทับเส้นเลนถนนนะครับตรงนี้เป็นเส้นแบ่งเลนผมขับเหยียบไปเลยตรงนี้ นี่จะสังเกตได้ว่าไม่มีเสียงเลยนะเนี่ยเก็บเสียงได้ดีมากแบบ ทางที่เป็นทางขรุขระผมก็ว่ามันมันแทบจะไม่ได้มีผลอะไรกับการที่เรานั่งขับแล้วแบบว่าเออมันสะเทือนจนรู้สึกว่ามันแย่อะไรเงี้ยครับเดี๋ยวเรามาทดสอบในทางโค้งนะครับข้างหน้าเป็นโค้งสะพานกลับรถนะครับใช้ความเร็วประมาณห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงอันนี้โค้งลึกนะ เติมความเร็วอีกครับ เอาอยู่ไม่มีหลุดนะฮะ กดคันเร่งไหมครับตรงนี้เป็นทางขรุขระนิดนึงด้วยจ้ำลงไปครับ ผมว่า handling ในการควบคุมในทางโค้งเนี่ยเอาจริงแล้วคือเป็นยางที่รู้สึกว่ามันมั่นใจพอสมควรเลยนะฮะครับเมื่อกี้เราทดสอบในเรื่องของการซับแรงสั่นสะเทือนแล้วก็การเก็บเสียงกันไปแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเรามาลองวิ่งทำความเร็วดูบ้างครับว่ายางตัวนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรเมื่อเราวิ่งบนทางตรงๆนะครับเปรียบเสมือนว่าเรากำลังวิ่งแบบต่างจังหวัดข้างหน้าเป็นทางโค้งก่อนเลยครับใช้ความเร็วประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงสาดโค้งตรงนี้ไปก่อน เอาอยู่มั่นใจนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเลนแบบเร็วๆนะจากซ้ายสุดไปขวาสุดถ้าพร้อมแล้วก็ไป เอาจริงตัวรถไม่มีเหวี่ยงนะใช้ได้ใช้ได้ใช้ความเร็วมาตอนนี้ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงการควบคุมพวงมาลัยเนี่ยคือผมยังรู้สึกว่ามันยังอยู่ในการควบคุมที่ดีและใช้ความเร็วเท่านี้เสียงยางยังเงียบอยู่ได้ยินแต่เสียงลมภายนอกเสียงยางยังเงียบกริบอยู่เลย เติมความเร็วอีกครับหนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยสี่ยางก็ยังเงียบอยู่เอาจริงคือในเรื่องของความนุ่มเงียบของเขาเนี่ยผมยกนิ้วให้เลยถือเป็นยางที่ได้ความนุ่มได้ความเงียบจริงๆลองกดคันเร่งไปต่อ หนึ่งร้อยสี่เหมือนเดิมนะฮะตอนนี้ คือข้างหน้าเนี่ยเป็นทางโค้งเลยนะเข้าโค้งที่หนึ่งร้อยสี่แล้วกันตรงนี้ โค้งไม่ได้ลึกมากนะครับ แต่ถ้าเป็นรถที่แบบยางมันไม่มีคุณภาพอ่ะมันจะรู้สึกวิวๆนะโค้งอะไรแบบนี้ข้างหน้ารถติดเดี๋ยวผมจะแซงคันหน้า กดคันเร่งแซงคันหน้า แล้วก็เปลี่ยนเลนแซงครับ อันนี้คือการใช้งานจริงๆเลยนะเหวี่ยงออกเลนขวาปึ๊บ เนี่ยจังหวะที่เราเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเนี่ยยางแบบยึดเกาะถนนดีมากแล้วตอนนี้เนี่ยคือแดดเปรี้ยงๆด้วยนะครับก็คือแดดจัดแล้วถนนร้อนๆแบบนี้ได้ยางแบบนี้มันจะดูดถนนดีมากครับหน้าสัมผัสของเขาเนี่ยมันจะเรียบไปกับถนนให้หน้ายางกับพื้นผิวถนนของเราเนี่ยมันสามารถแบบจับกันได้ดีทำให้ยางเนี่ยดึงสมรรถนะประสิทธิภาพออกมาได้อย่างเต็มที่ซึ่งจะสังเกตได้ชัดเวลาที่ผมขับเปลี่ยนเลนเร็วๆอ่ามันจะแบบไม่ได้ล่อนไปมาเลยซึ่งตอนนี้เนี่ยผมต้องลดความเร็วก่อนนะเดี๋ยวมันมีกล้องยิงความเร็วนะใช้ความเร็วยืนพื้นประมาณสักหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วกันซึ่งเสียงที่ผมได้ทดสอบเมื่อกี้ทั้งความเร็วหนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้าเมื่อกี้เสียงเงียบมากได้ยินแต่เสียงลมจริงๆโดยปกติของรถทรงยกสูงนะครับส่วนใหญ่อะเสียงที่เราจะได้ยินใช่ไหมก็จะเป็นอ่าเป็นเสียงเครื่องเสียงยางเสียงลมตอนนี้คือได้ยินแต่เสียงลมกับเสียงยางนะฮะเครื่องรุ่นนี้เขาเก็บเสียงได้ดีอยู่แล้วเสียงยางเงียบเลยทางโค้งอีกทีนึงครับใช้ความเร็วประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงอันนี้โค้งไม่ได้ลึกมากนะฮะ ยางแบบโอเคเลยนะ เนี่ยไม่ได้ขับแล้วรู้สึกว่าล่อนไปมาเลยเนี่ยจังหวะที่เลี้ยวก็คือแบบอยู่ในการควบคุมทั้งหมดเลยเปลี่ยนเลนใหม่ เนี่ยเปลี่ยนเลนแบบปกติยิ่งสบายเลย ลองกดไปครับ หนึ่งร้อยสี่ข้างหน้ามีรถเดี๋ยวผมขอเบรกนะฮะ เนี่ยจังหวะที่เหยียบเบรกก็คือแบบเอาอยู่นะครับคือเรารู้สึกว่ามั่นใจว่ารถเราอะเบรกอยู่ในเรื่องของทางที่เป็นทางแห้งผมบอกได้เลยครับว่ายางตัวนี้เนี่ยเหมาะมากๆสำหรับรถ Suv PPV หรือว่าพวกกระบะนะทั้งกระบะยกสูงกระบะเตี้ยใช้ได้หมด handling ควบคุมง่าย แต่ถ้าให้ผมแนะนำนะเวลาเราเลือกยางอะเลือกให้มันมีหน้ากว้างอ่าให้มันกว้างกว่าของเดิมนิดนึงเช่นสมมุติว่าของเดิมมันสองหกห้าใช่ไหมเราเปลี่ยนเป็นสองเจ็ดห้าครับเพื่อให้ยางอ่ะมันจับถนนได้เต็มขึ้นและพวงมาลัยอ่ะมันจะหนักขึ้นเล็กน้อยแต่ว่ามันไม่ได้มีผลอะไรมากแต่มันจะเห็นผลตอนที่เราขับด้วยความเร็วแล้วก็เปลี่ยนเลนไปมามันจะมีความมั่นคงเปรียบเสมือนว่ายางมันกว้างขึ้นไงเออมันมีจุดที่ยึดกับพื้นได้ดีขึ้นแต่คันนี้เนี่ยถ้าขับเร็วเกินไปมันต้านลมนะครับเพราะว่าทรงเขาเป็นรถยกสูง ผมเลยไม่อยากจะใช้ความเร็วเยอะ ก็เดี๋ยวจะใช้ความเร็วตามที่กฎหมายกำหนดนะฮะก็คือเส้นนี้เขาให้วิ่งได้ประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง เวลาเราต้องขับขี่ทางไกลเนี่ยผมบอกเลยครับว่ายางชุดนี้มันทำให้คุณสบายหูได้ ยิ่งถ้าเป็นรถพวก PPV Suv ที่เป็นรถครอบครัวนะเวลาคุณไปเที่ยวต่างจังหวัดกับครอบครัวแบบนี้พอมันเงียบนะครับทำให้การขับขี่มันดูสบายขึ้น แล้วก็ผู้โดยสารในรถทั้งหมดเขาก็จะได้ความรู้สึกว่าเออมันนุ่มมันสบาย จังหวะที่มันเป็นรอยต่อถนนนะครับอันนี้คือก็เก็บเสียงดีเหมือนกันเดี๋ยวผมจะขับเหยียบเส้นแบ่งเลนนะครับตอนนี้ผมขับเหยียบเส้นแบ่งเลนอยู่นะ ได้ยินไหมมันดังตึบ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 แต่มันไม่ได้สะเทือนเลยส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าระบบช่วงล่างของรถ Ford Ranger เอาจริงเขาดีอยู่แล้วพอได้ยางดีๆอย่าง Pirelli Scorpion Verde All Season เข้าไปนะครับก็ช่วยให้การขับขี่ของเราสบายขึ้นแน่นอนทางโค้งเอาอยู่เดี๋ยวเอาทางโค้งข้างหน้าอีกทีหนึ่งนะครับ กดมาครับตอนนี้ความเร็วหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่ตรงนี้เป็นทางโค้ง โค้งรูปตัว S ด้วย ลดความเร็วมาอยู่ที่แปดสิบ นี่โค้งลึกนะ โค้งลึกนะ <laughs> โอ้โหใช้ได้ โอ้โห ชอบชอบนะถือว่าการยึดเกาะถนนของเขาตอบโจทย์จริงๆถ้าใครกำลังหายางใช้งานได้ทั้งในเมืองนอกเมืองขับแล้วสบายหูนะครับอันนี้ใช้ได้เลยอีกหนึ่งจุดเด่นของยาง Scorpion Verde All Season นะครับเขาเป็นยางที่ใช้แล้วประหยัดน้ำมันครับถามว่าเฮ้ยมันมีด้วยเหรอยางที่ใช้แล้วประหยัดน้ำมันคือการออกแบบเนื้อยางของเขาเนี่ยเขาจะลดค่าสัมประสิทธิ์ก็คือให้มันมีการต้านแรงน้อยที่สุดนะครับจังหวะที่เราขับหรือว่าปล่อยไหลเนี่ยมันก็จะไหลได้ไกลกว่าคำว่าไหลได้ไกลกว่าไม่ได้หมายความว่าเบรกแล้วมันลื่นไถลนะแต่หมายความว่าช่วงที่ล้อเขากำลังหมุนจังหวะแรงเหวี่ยงของเขาเนี่ยมันจะไม่เกิดแรงต้านอันนี้คือเป็นยางที่เขาตั้งใจออกแบบมาให้มันเป็นยางประหยัดน้ำมันอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดแตกต่างระหว่างยางธรรมดากับยางที่ใช้เทคโนโลยีประหยัดน้ำมันแบบนี้มันอาจจะไม่ได้เห็นผลแบบชัดเจนในระยะเวลาแบบสั้นๆแต่ถ้าเราใช้งานแบบยาวๆไปเรื่อยๆเราอาจจะสังเกตที่ค่า เอ วี จี ของรถก็ได้อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับระหว่างยางแบบธรรมดากับยางที่เป็นยางประหยัดน้ำมันแบบนี้เนี่ยคือถ้าเราขับไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าตัวเลขค่า เอ วี จี มันได้ตัวเลขที่ดีขึ้นก็จะช่วยส่งผลให้รถของเราเนี่ยประหยัดน้ำมันลดค่าใช้จ่ายในการเติมน้ำมันด้วยโดยเฉพาะการใช้งานในพื้นที่รถติดๆอย่างรถคันนี้นะครับใช้เครื่องยนต์ สามจุดสอง ลิตรเวลาวิ่งรถติดเนี่ยบอกเลยว่ากินน้ำมันดุเอาเรื่องแต่พอได้ยางดีๆแบบนี้เข้ามานะครับมันก็ช่วยให้ตัวรถเนี่ยมันไม่ได้กินน้ำมันมากก็คือเขาจ่ายน้ำมันเท่าเดิมแต่แค่จังหวะที่รถมันเคลื่อนที่นะครับมันก็จะไม่ได้มีความหน่วงเยอะทำให้เรารู้สึกว่าเออมันประหยัดน้ำมันและค่า เอ วี จี ที่มันได้ที่หน้าจอก็จะได้ตัวเลขที่ดีด้วยนะครับสรุปโดยรวมนะครับหลังจากที่เราเปลี่ยนยางเสร็จแล้วก็เอาไปขับทดสอบนะครับก็ต้องบอกว่ายางชุดนี้เนี่ยในรุ่น Scorpion Verde All Season นะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ตอบโจทย์การใช้งานได้ดีมากๆนะครับไม่ว่าจะวิ่งในพื้นผิวที่เป็นทางเปียกหรือว่าทางแห้งหรือแม้แต่การวิ่งแบบทางขรุขระเล็กๆน้อยๆนะครับก็ยัง มีการเก็บเสียงที่ดี ในเรื่องของการยึดเกาะถนนนะครับหากเป็นถนนที่แห้งแล้วก็อากาศร้อนๆแบบนี้ผมบอกเลยครับว่าเป็นยางที่เกาะถนนมากๆ ส่วนการวิ่งในสภาพพื้นผิวถนนที่เปียกเนี่ยก็ยังให้การยึดเกาะถนนที่ดีอยู่ สิ่งที่ผมชอบมากๆกับยางชุดนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปครับว่าเขาเป็นยางที่มีการออกแบบให้มันประหยัดน้ำมัน ก็จะช่วยให้ตัวรถของเราเนี่ยมีความประหยัดน้ำมันที่มากขึ้น รวมไปถึงยังได้ความเงียบของยางด้วยนะครับทำให้เวลาที่เราต้องขับขี่ทางไกลๆนะครับเราจะรู้สึกว่าเออมันสบายหู อันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นของเขาเลยนะครับได้ทั้งความประหยัดน้ำมัน ได้ทั้งความเงียบ แล้วก็ได้ในเรื่องของการยึดเกาะถนนที่ดีนะครับและตอนนี้นะครับเขาก็มีโปรโมชั่นด้วยนะครับเมื่อเปลี่ยนยางครบ สี่ เส้นลงทะเบียนรับฟรีครับรับประกันบาดบวมแตกเคลมฟรี หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่นห้าพัน กิโลเมตรครับและยังมีบริการผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุดถึง สิบ เดือน เฉพาะร้านที่เข้าร่วมรายการครับสำหรับช่องทางการจัดจำหน่ายนะครับคุณสามารถหาซื้อได้ที่ร้านยางตัวแทนชั้นนำทั่วประเทศครับหรือสามารถค้นหาได้ที่ตัวแทนใกล้บ้านคุณผ่าน Facebook พิมพ์คำว่า Pirelli Authorized Distributor by เอ ที วี Thailand ครับหรือสามารถหาซื้อได้ที่ B-Quik และ เอ็ม เอ็ม เอส ทุกสาขาครับนอกจากนี้คุณสามารถสั่งซื้อได้ผ่านช่องทางออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็น Shopee และ Lazada เพียงค้นหาคำว่า Pirelli Official Store ครับและช่องทางสำหรับการติดต่อและสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผ่านช่องทาง Facebook ครับพิมพ์คำว่า Pirelli Authorized Distributor by เอ ที วี Thailand นั่นเองครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็ต้องขอขอบคุณสถานที่ในการถ่ายทำรีวิวของเราในครั้งนี้ด้วยนะครับก็คือ B-Quik สาขารัชดาภิเษกนั่นเองหากใครอยู่แถวนี้ละแวกนี้นะครับคุณสามารถนำรถมาเปลี่ยนยางหรือว่าเช็คระบบช่วงล่างได้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับ Autospinn ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับหากคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ